สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าพามาชมรถกระบะเข้าไร่เข้าสวนรถกระบะทำกินอีกแล้วนะคะทุกท่าน หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ไปใช้งานกันได้เลยค่ะ Mitsubishi Strada นะคะ รถยนต์ปี สี่สิบ ค่ะ คันนี้นะคะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท รถยนต์เกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลค่ะ เครื่องดี คัสซีดี สีสวยนะคะ ตามรูปเลยนะคะ สวยตามอายุนะคะทุกท่าน ไม่วิ้งเหมือนป้ายแดงนะคะ เพียงแค่ตามอายุเท่านั้นค่ะ แอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างแน่นๆ ขับทางไกลได้นะคะ รถใช้งานได้เลยค่ะ ซื้อไปก็คือไปใช้ได้เลยนะคะ จะเข้าไร่เข้าสวนค้าขายขนของบรรทุกของนะคะ ไปได้สบายๆค่ะทุกท่าน รถสภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจคันนี้ไปทดลองขับได้ค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดลำปาง เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ติดต่อนัดหมายไปดูไปทดลองขับด้วยตนเอง เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ